โอ้ยไปทีมไหนดีเลยครับ หาจุดหมายปลายทางยังไม่เจอสำหรับนิโคลัสเปเป้นะครับ โอ้โห ล่าสุดสุดเหงาเลยครับ ซ้อมคนเดียวนะ เตรียมอำลาอาร์เซนอลแล้วณเวลานี้ เราต้องบอกว่านิโคลัสเปเป้ครับปีกโลกลืมของอาร์เซนอลเนี่ยได้โพสต์ภาพซ้อมแบบเหงาๆระหว่างกำลังมองหาทีมใหม่ในฤดูกาลนี้ เปเป้เนี่ยซ้อมคนเดียวครับโดยไม่ได้ใส่ชุดแข่งที่มีสัญลักษณ์ของอาร์เซนอล โดยเขาเนี่ยใส่เสื้อของทีมชาติไอวอรี่โคสต์และกางเกงของอองเช่ทีมในลีกเอิงนะครับ ดาวเตะวัย 28 ปีอย่างนิโคลัสเปเป้อยู่กับอองเช่ระหว่างปี 2013 ถึง 2017 นะครับก่อนย้ายไปสร้างผลงานดีกับเลวจนอาร์เซนอลคว้าเงินถึง 72 ล้านปอนด์ซื้อตัวมาในปี 2019 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเปเป้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าเลยนะครับปล่อยยืมกลับไปอยู่กับฝรั่งเศสไปเล่นให้กับนีสทำผลงาน 8 ประตูกับ1 แอสซิสต์จาก 28 นัดทุกรายการครับ นีสเนี่ยไม่มีออปชั่นซื้อขาดเปเป้ในเวลานั้น หลังจบฤดูกาลไม่มีการยื่นข้อเสนอให้กับอาร์เซนอลพิจารณาครับซึ่งทางอาร์เซนอลก็อยากจะปล่อยให้เปเป้ออกไปก่อนหมดสัญญาในปีสุดท้าย เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยที่ถือว่าแพงลำดับต้นๆของสโมสรอาร์เซนอลเลยก็ได้ครับโอ้โหอนาคตมืดมนไม่รู้ว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนสำหรับนิโคลัสเปเป้ณเวลานี้ครับ โอ้โหไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าแล้วด้วยนะครับต้องมองหาสโมสรใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับนิโคลัสเปเป้นะครับ จวบจัดเลยนะครับ ค่าตัว 72 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลซื้อมาเนี่ยมันโคตรจะเสียดายเลยณเวลานั้นนะครับถือว่ามองผิดไปงี้หรือเปล่าหรือว่าฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมนะนิโคลัสเปเป้เอาใจช่วยครับ